สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ้ยอยู่กับเบาลิ Channel อีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้กับเบาลิมาเฮือนสาวเบิ้ลพี่น้องเอ้ย มาทางนี้ก็เลยแวะเบิ่งสาวเบิ้ลเพราะว่าหลายๆคนอยาก เห็นสาวเบิ้ล ว่าเพิ่นพัฒนาไปทางด้านใดแล้วแล้วก็ไปเบิ่งเพิ่นขายเครื่องพี่น้องว่าเพิ่นขายไปว่าใด ได้กำลิงกำไรอยู่บ่นะไปเยี่ยมไปยามเพิ่น ก็ เราเป็นคนดุมันแหละจังไปหานะพี่น้องไปเบิ่งคนดุมันว่าซั่นซะนำเสนอก็มีแต่คน มักฮักเราแล้วก็บ่ได้บ่ดราม่าคันไปคลิปเราแต่ละคลิป เบาลีเดี๋ยวเบาลีจะไปจอบเป็นครั้งแรกแหละเบาลีบ่เคยไปดอกแต่ว่าเบาลีก็ฮู้อยู่ว่าเราอยู่ไสนะก็เลยไป โอเคพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งนำกันเลย ว่าสิเป็นจังไดโอเค นั่งเว้าลิ้นเว้าหัวนำเรา โอเคพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิ ไปกันเลยเนาะพี่น้อง โอเคพี่น้องสบายดีไป
โดย
โอเคพี่น้องเอ้ยตอนนี้ มาฮอดเฮือนสะ น้องเบิ้ลอายุจักปีแล้วจ้ะนะ
สิบแปดเก้า
โอ้ประมาณสิบแปดสิบเก้าเช้านี่แหละเนาะ
โดยแม่
โอ้เป็นน้องเบาหลีประมาณห้าหกปี ฮอดเฮือนแล้วก็มีแต่แนวปลูกของฝังผักอีหยังก็หลาย เออแต่พี่น้องแล้วก็อยู่เฮือนอยู่ซาน อันนี้ก็เบาหลีกายมาทางนี้ก็เลยมาแวะแล้วก็ เบิ่งความพัฒนาของเจ้านี่นะ โอ้เฮือนสูงคักอะลี ย่านแต่น้องโต๊กแล้ว
อืม
สบายดีนี่
สบายดี
<laughs> หน้าตาสดใสขึ้นเด้นี่จากวันแรกที่ตะกี้เพิ่นมาช่วยเหลือตะกี้โย
โดย
เห็นหน้ามองเศร้าอยู่เนาะ
โดย
<laughs> จะขวบแล้วลูกจะปีหนึงหรอปะ
ปีปลายแล้ว
อืม ชูมือนี่ก็ นอนขายเครื่องอย่างเดียวบ่บ่ได้ไปเวียกอื่นแล้วเนาะ
โดยบ่ได้ไปแล้วขาลูกไปแต่พ่อวันนั่นแหละไปหากันกัน
เป็นจะได้ขายดีอยู่บ่
เขาบ่ดีปานใดอ้าย บ่ได้ขายอยู่
มานั่งพี่นะนั่งรถ นั่งไปลูก โอ้พอได้ พอได้ขาย
โดย
แปลว่าได้กำลิงกำไรอยู่บ่
ก็ได้ก็บ่หลายนะขายก็บ่อยากดีปานใด
มันยามนี่มันคนน้อยเนาะ
โดย
โอ้ ค่อยก็คิดว่าอยากเปิดห้านขายเครื่องอยู่บ่ฮู้สิเริ่มจังไดเดะนะสิมาเฮียนนำเจ้าอยู่
โดย
แบบเวลาอันกลางคืนเราจะเก็บเขาไว้เบิดบ่นี่
โดย เก็บเข้าในวางนั่นแหละวางเฮ็ดนั่นไว้นั่น
โอ้ เก็บแต่ลงคอกไว้
โดย
อืม คือเกิบเก็บนี่ก็คือเอามาจากเพิ่นมาส่งให้บ่
โดยเอามาไปสิดู เอามาแล้วก็วางขาย คู่ละเช้าไปพันคู่สิบพันทีละ
โอ้กำไรก็พอได้อยู่บ่เกิบนี่ได้อยู่ดอกเนาะ
ก็ได้เล็กน้อยนั่นแหละเขาเขาขายก็สิบปลายก็มาขายเช้าทีละ
โอ้เว้าตรงๆก็คือเอาขายเกือบซุอย่างแต่ว่าเอาอย่างละน้อย
โดย
แล้วก็มันได้เองเนาะ
โดย
โอ้เก่งหลายเจ้าข้อยละบ่ฮู้สิเริ่มจั่งใดเลย
อืม
ขายเครื่องคันฝนตกฝนรินก็ได้หอบเขาแล้วนี่เนาะ
แม่นเก็บเขาไว้ฝนตกกับมันก็ฝนพระเทศเดือ
โอ้ ตั้งแต่กี้เจ้าก็มาอยู่นี่ว่าแต่กี้ก่อนเพิ่นสิมาพบมาเจอนะ
อยู่นี่น้องออกมาแต่หาเงินอยู่สวนน้อยสวนมันพุ่นละน้องละมาอยู่ในนี้บัดนี้
โอ้ หาเงินไปเผาอ้อยให้เพิ่นน่ะบ่
โดยเขาอ้อยให้เพิ่นนะแล้วก็ได้เงินได้คำก็บ่ได้บ่พอได้พอมีดอกพอแต่ซื้อข้าวกินนั่นแหละ
เออ แล้วเราออกมาอยู่เนาะ
โดยก็บ่มีไร่มีนาเดี๋ยวนี้ก็ยังซื้ออยู่ข้าวก็ได้
ยัง <laughs> แต่ว่าก็ยังดีขึ้นแล้วเนาะ
แม่นของเราบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ซื้อกินทุกมื้อนั่นแหละซั่นก็
โอ
ผัวน้อ้งก็บ่ได้อยู่ได้เซาละบ่ได้ไปแต่ทำงานนะ
พวกดอกไม้ดอกหยังเจ้าว่าปลูกเองมะฮุ่งมะฮ้อยนี่
ฮะ โดย
โอ้มะฮุ่งต้นน้อยแต่ว่าเป็น
เป็นดก
อืมพัฒนาอีหลีผัวเจ้าล่ะเลาบ่ค่อยอยู่เรือนเนาะ
บ่ได้อยู่ละมาตอนไหนก็บ่เห็นละบัดนี้ไปทำงานอีก
โอ้ถือว่าเจ้าก็โชคดีได้ผัวอั่น
โดย
ฮักแพงขยันแบบนี้
แม่นเพิ่นก็บ่ได้ลิ้นได้หัวดอกมีแต่หาแต่เงินทำงานซื้อข้าวซื้อน้ำเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้านี่
ลูกผู้เดียวนี่บ่
โดยได้ผู้เดียวนี่แหละ
แสดงว่าเจ้าได้อยู่ตอนไปชวนอ้อยบ่ลูกนี่
โดย
<laughs>
ได้แต่หึงแล้วจนได้ปีปลายสิเข้าสองปีแล้วมันก็เลย
โอ้ปีหนึ่งสองปีแล้วพี่น้องเอ็มร้อยก็ขาย ตู้เย็นก็มีขวดเท่าไรจะขายเอ็มร้อย
ขาย ขวดหกพัน
หกพันก็ถือว่าโอเคพี่น้องอยู่บ้านเราเลยเจ็ด
โดย
เจ็ดได้อยู่บ้านข่อยเจ็ดแล้วตัวเป็นกระป๋องก็ประมาณเก้าพันอยู่บ้านข่อย
แม่นแพงในร้านอื่นแต่ว่าร้านน้องนี่เขาว่าถูกอยู่
แบบว่าเขากินกำไรหน่อยแต่ว่าเขาอาศัยเอาลูกค้าเนาะ
โดย
โอ้
กาแฟนี่ก็เรือนอื่นน่ะขายถุงสี่พันห้าพันแล้วเรือนน้องขายถุงสองพัน
กาแฟนี่ฮะ
โดย
ถุงสี่พันก็มีสามพันก็มีบ่อยู่พี่
โดยสี่พันบางร้านร้านน้องนี่ขายสอง
อืม
มีแต่เครื่องแพงๆหมดเขาจนบ่ขายแล้วเครื่องเดี๋ยวนี้
บางคนเขาก็ขี้คร้านจะขายบ่จักนำบ่ทันเนาะ
ย่านะ มันแบบว่ามันบ่รู้สึกว่ากำไรอยู่ไสจังซั่นจังซี้นะ
อืม
ทุนจักอยู่ไสมันเครื่องแพงไงแบบ
แบบว่าวิธีการขายนี่ต้องจดรายละเอียดไว้บ่
บ่ได้ ก็บ่ได้จดนะขายใส่ธรรมชาตินะ
หรือว่าอันซื้อมาแล้วล่ะขายบ่ฮู้ว่าตัวใดกำไรตัวใดทุนบ่มีแต่ว่า
โดย
คันได้เงินเราไปซื้อมาไว้ได้เงินเราไปซื้อมาไว้นี่บ่
โดย แม่นได้เงินละ
โอ้
ได้เงินละซื้อมาไว้มันสิเอา
แบบรุ่นบ่ฮู้นะว่าอันตัวใดได้กำไรหรือบ่เนาะฟังว่าได้
โดยแม่น
<laughs> แบบว่าเฮา เฮาได้มาแล้วเฮาไปซื้อแนวมากินแบบเฮาขายแป้งนัวเฮาเบิดกินเฮาก็จับมากินแบบนี้นะเนาะ
แม่นขาดกินแล้วก็จับมากินแบบนี้น่ะบ่ฮู้ว่าตัวใดเป็นทุนตัวใดเป็นกำไร
โอ้แต่แต่ก็พออยู่ได้เนาะ
<laughs> โดยอยู่ได้แต่ว่า
เออ
พอแต่ว่าได้กินละอ้ายขายก็ได้ขายไปไผบ่เห็นไผหั้นนะ
โอ
ขายเครื่องนี่พอแต่ว่าได้ซื้อข้าวกินได้เนาะก็บ่ได้อาศัยว่าสิร่ำสิรวยดอก
้ เออแต่ว่าบ่ร่ำบ่รวยก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะเนี่ย
โดยพอแต่ว่าได้ใช้ในครอบครัวเรือนชานในเล็กน้อยนี่แหละเสียหันเสียราเสียการจังซี้นะ
โอ้พอได้เสียค่าพื้นค่าไฟเนาะ
โดยเสียค่าฟืนค่าไฟ
เก่งเอ้ยเด้เจ้า
ค่าตะดอกตะดินกับเพิ่นมาเก็บแล้วบัดเสียเป็นแสนปลาย
ภาภาษีนี่บ่ภาษีดินนี่บ่
โดยแสนห้าแสนหกผู้เสียนี่ก็ได้
ดินตอนนี้มันดินเจ้าเองบ่หรือว่าเพิ่นซื้อให้
ดินเพิ่นซื้อให้นี่แหละ
โอ้ก็ถือว่าได้ว่างเหมาะเพราะว่ามันอยู่ติดกับทางเด้ทางนี้
โดย
ถือว่าได้เหมาะอีหลี
เนาะอยู่อ้าย
แต่ละมื้อเจ้าก็นอนไกวอู้ลูกอยู่นี่บ่
โดยก้อยอู้ลูกหาก็มาแต่หาหน่อไม้แกงหน่อไม้กินหาก็ย้าน
ผู้เดียวนี่ฮั่นแกงหน่อไม้กิน
โดย
แกงหน่อไม้กับกินผู้เดียวก็เป็นพี่น้องเอ้ย
กินผู้เดียวแล้วผัวก็บ่อยู่นะ
โอ้เดี๋ยวค่อยสิหาเบิ่งเสื้อสิมีบ่ตัวพอดีค่อยนี่ค่อยสิหาซื้อเอานี่ขออนุญาตเด้อ
โดย
นี่พี่น้องเครื่องขายแล้วก็ขายฮอดแนวตักขี้เหงื่อคันบ่แม่นฮ้านใหญ่ๆดีปกติบ่มีแต่ว่าเราขายให้ครบหาเสื้อก่อนเพื่อพอได้เอามือนุ่งเด้อุดหนุนเราเด้อุดหนุนเราเลยเสื้อเอามาน้ำเวียดบ่เจ้า
เวียดแน่พี่โดนแน่สิล่ะ
หลุดครับ อืมประมาณเท่าไหร่ตัวหนึ่ง
ตัวเศร้า
โอ้ส่งนี่ส่งไว้น้องอุ่น
ขายราคาตลาดนั่นแหละขายบ่แพง
เสือตัวนี้ก็เสือที่คนน้อยนี่เนาะ
โดยเล็กน้อย
โอ้ขายสู้อย่างเลยพี่น้องเอ้ยตัวนี้เสื้อแกส่งผู้เฒ่าเสื้อเด็กน้อยเสื้อโอ้ขอบขอบขอบค่อยสิเอาจากตัวหนึ่งนี่นะคอยานไหลกับบ่คักได้ค่อยเสื้อถือปืนนี่พี่น้อง
งามเลยตัวเนี้ย
เท่าไรตัวนี้
แล้ว
ชาพันบ่
โดย
อ้าวค่อยสิเอาตัวนี้เดี๋ยวกินเอ็มร้อยก่อนไข่เลยบ่นี่ตู้เย็น
โดยค่ะลูก
โอ้มีกระแลมพร้อมเอ็มร้อยห้าสิบก่อนพี่น้องโอ้แนวขายแล้วก็หลายได้นี่เราผูกแขนให้ตู้เย็นแล้วเพราะตู้เย็นนี่ซื้อแต่โดนแล้วตู้เย็น
โดยคือว่าเก้าเพิ่นเด้อ้าย
แบบว่าเขาซื้อมือสองนะบ่
โดย
โอ้ปึ้มก็ขายเอ็มร้อยมีห่อเท่าไรมีนี่
ห้าสามพัน
ห่อสามแล้วชูมือนี่เนาะมันขึ้นเด้เสือซาวตัวนี้หกซาวหกพี่น้องเอ้ยแวะมาซื้อเครื่องของเราซาวหกเงินบ่พอได้เซ็นไว้ก่อนแล้ว
นั่นหมด
<laughs> อืมเศรษฐกิจบ่ดีค่อยอันอันนั้นให้เจ้าเลยก็ได้
โดยขอบใจหลายๆเด้ออ้าย
อืมไว้ไว้เป็นทุนอันซื้อเครื่องมาขาย
โดยให้สุขภาพอ้ายเข้มแข็งให้ร่ำให้รวยกว่าเก่าซุอ้ายก็ดี
<laughs> เด้อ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  โอ้ย
ให้มั่งให้มีให้ได้ขายเครื่องคือน้องให้
ข้างใน รวยกว่านี่น้อยนึง ได้ได้ได้
ให้ร่ำให้รวยให้ใหญ่
เดี๋ยวค่อยสิมาขอคำแนะนำจากเจ้าเวลาค่อยสิขายพุ่นละยามแลงพุ่นละแต่ว่าตอนนี้มัน
ให้ใหญ่ให้สูงกว่าเก่าชื่อเสียงก็ให้โด่งให้ดังเด้ออ้าย
เด้อเด้อเด้อ เด้อเด้อขอบใจขอบใจ
ให้มั่งมีดีขึ้นสาธุ
เด้อเด้อนี่พี่น้องเอ้ยกินเอ็มร้อยนี่พี่น้องได้เอ็มร้อยมากินอยู่ห้านน้องเบิ้ลเบิ้ลบ่หรือชื่อเปิ้ล
ชื่อน้องเบิ้ล
เบิ้ลปทุมราช
อืม
กกลำไยนี่กำลังมาปลูกตอนจะมานี่บ่หรือว่าจะกลนมา
โดย
คือใหญ่ไว้แท้
ใส่ปุ๋ยมัน
อืม โอ้ครับครับพี่น้องโอ้ขายจังเสื้อได้เสื้อตัวหนึ่ง
อืม
ถือว่าคุ้มเลยวันนี้เมื่อไว้ใส่
ตั้งใจมาหาน้องเลยบ่
ข่อยมาข่อยมาเรื่อยๆนะ
อืม
ที่แรกว่าจะมาหาคนบ้านพ้นสว่างฮะ
โดย
แล้วเหรอเออเพิ่นบ่อยู่
โดย
แล้วเราข่อยมาพี่กลายมาเบิ่งเออคนมักย่องเจ้าขนาดเลยแบบว่าถ่ายลงแต่ละคนเพราะว่าเจ้าเป็นคนดูมันเด้
โดย
แบบว่าคันช่วยเหลือแล้วบ่จักช่วยตัวเองนี่โอ้ยคนก็บ่อยากสนับสนุนปานใด
โดย
เจ้าดูมันก็เป็นผลดีต่อเจ้าเองเนาะ
โดย
<coughs>
คือมันพอได้กินได้ใช้นะอ้าย
อ่า อ่าโอเคโอเคขอบใจเด้อเดี๋ยวเมื่อก่อนเด้อ
โดยขอบใจอยู่ดีมีแรง
เด้อเด้อเจ้า ได้เสือตัวหนึ่งแล้วพี่น้อง
อืม
ไปคืนเจ้าเด้อนี่
โดย
ตัวนี่ <laughs> มีต้นไม้พร้อมนี่ครบสูตรนะพี่น้องได้เสือว่าลืมผักกระแจโอเคพี่น้องเอ้ยนี่ก็คือน้องเบิ้ลบ้านนาโพแต่ว่าเราพัฒนาหลายมีกบหมังหงหมังห้อยอีหยังครบสูตรในห้างแล้วคือเราแปลนอย่างดีเลยโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็น่าจะจบสำนี้ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามคือเก่าพี่น้องเอ้ยได้เสือเมื่อนุ่งเลยโอเค